สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับผมนะครับเทปดิวิชั่นเกมไทยแลนด์ ว่า Minecraft Pocket Edition 0.15.0
ไม่มีใครรักพระเจ้า
ดูนะครับ บล็อกใหม่นะ มันเหมือนกับ อะไรนะคนมากกว่า หน้าคนอะ Minecraft Pocket Edition
จริงไหมวะ จริงพระพุทธเจ้าค่ะ
เหมือนกับ นะผมดูมันพันท้ายนรสิงห์อยู่ก็เสียงดังนะขอไปผมว่ามันเหมือนกับ คนมากกว่าเลยนะ นะครับนี้
เห็นไหมวะ
เป็นเกมที่แบบ
กูถูกแวดล้อมไปด้วยคนที่จบสอ
<laughs> เดี๋ยวคิดก่อน เป็นเกมมาครับที่เวอร์นะโอเคสำหรับวันนี้ผมลาตัวกันนะ มันแบบไม่มีอะไรทำก็แค่บล็อกมาครับ 0 Pocket Edition 0.2.0 ถามว่าทำไมผมเดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยพูด บ้านมันดังเนี่ย แล้วมาครับ ข่าวสารต่างๆก็ไปก๊อปจากเน็ตมาไม่ได้ไปก๊อปจาก YouTube อันนี้ก๊อปจากซีรอสมา เพื่อที่จะแบบ ถุยไม่ใช่ละไม่ได้ก๊อปจากซีรอสไม่ใช่